แน่นท้อง ท้องบวม หายใจไม่เต็มอิ่ม ระวังมะเร็งตับ เสี่ยงดับใน หก เดือน แน่นท้อง ท้องอืดบ่อย หายใจไม่เต็มอิ่ม เจ็บชายโครงขวา เป็นสัญญาณเบื้องต้นที่จะบอกว่าตับของคุณเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับ หากมีภาวะท้องบวม ท้องป่องร่วมด้วย อาจเสี่ยงเป็นตับแข็งได้ ไขมันพอกตับและตับแข็งนั้นสามารถพัฒนาเป็นมะเร็งตับได้ ซึ่งผู้ที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับมักจะมีโอกาสเสียชีวิตภายใน สามถึงหก เดือน ดังนั้นหากมีภาวะท้องอืด แน่นท้อง เจ็บชายโครงขวา ท้องบวม ควรรีบพบแพทย์ หรือหันมาใส่ใจตับก่อนสายเกินแก้ Livplus มีสารสกัดที่ดีต่อตับ สิบสอง ชนิด เสริมการทำงานของตับ ซ่อมแซมตับ ท้องอืดแน่นท้อง เจ็บชายโครงขวา ท้องบวม เท้าบวม อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มอิ่ม Livplus อยู่คู่คนไทยมานานกว่า ห้า ปี โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ สอง สี่ หก สี่ หรือ ไลน์ แอด แอท LivPlus Thailand